หน้าจอล็อกแต่การแจ้งเตือนยังแสดงอยู่ปิดยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดการแจ้งเตือน Messenger ในขณะที่หน้าจอของเราล็อกอยู่ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Messenger ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ขีด3ขีดซ้ายมือ และให้เรากดไปที่ฟันเฟืองขวามือ จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้น และหาคำว่าการแจ้งเตือนและเสียง การแจ้งเตือนและเสียง ถ้าเจอแล้วกดแตะไป1ที และให้เราหาคำว่า ปรับแต่งการแจ้งเตือน ปรับแต่งการแจ้งเตือน แตะไป1ทีค่ะ และเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้ให้เรากดให้เราทำการเลื่อนค่ะ และหาคำว่าหน้าจอล็อก หาคำว่าหน้าจอล็อก จากนั้นกดแตะไป1ที ทีนี้ในตอนนี้นะคะ เราเนี่ยอยู่ที่หัวข้อแสดงเนื้อหาการแจ้งเตือนทั้งหมด นั่นแปลว่าเวลาที่เราล็อกหน้าจอแล้วมีแชทเด้งเข้ามาเนี่ย แชทต่างๆก็จะแสดงในระหว่างที่หน้าจอของเราล็อกอยู่ จากนี้เราไม่ต้องการให้มันแสดงอีก ก็ให้เราเลือกหัวข้อล่างๆสุด ไม่ต้องแสดงการแจ้งเตือน เลือกไป1ที จากนั้นกดย้อนกลับค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่มีแชทเด้งเข้ามาในขณะที่หน้าจอของเราล็อกอยู่ ก็จะไม่โชว์การแจ้งเตือนนั้น หรือว่าไม่เห็นข้อความของแชทนั้นๆแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ